والنبي صلى الله عليه وسلم عندما أتاه جبريل في غار حراء فذهب إلى خديجة رضي الله عنها أمنا فقال: زملوني زملوني، أليس كذلك؟ ثم أخذته خديجة إلى ورقة بن نوفل، وكان قد تنصر في الجاهلية، فقالت: يا ابن أخي، يا ابن عم، اسمع من ابن أخيك. فقص عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ما رأى من جبريل، وقال: اقرأ، وضمه وكذا. فقال: إنه الناموس الذي كان يأتي موسى عليه السلام. فقال: ليتني فيها جذعا إذ يخرجك قومك. قال: أو مخرجيهم؟ قال: ما أتى أحد بمثل ما أتيت إلا عودي. ومن سار على نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم كان له من هذا نصيب فعودي. فلا تستغرب أن لك أعداء، ولا تستغرب أن تشتم، ولا تستغرب أن يطعن في عرضك، ولا تستغرب أن يستهان بك، ولا تستغرب أن يسفه رأيك، ولا تستغرب أن يطعن فيك، ولا تستغرب الكثرة وأنت القلة، ولا تستغرب أن المال معاهم وأنت معك الفقر. فهذا أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال: أشد الناس بلاء الأنبياء، ثم الأمثل فالأمثل. فمن سار على نهج رسول الله ناله ما نال رسول الله صلى الله عليه وسلم من البلاء والمحن، ثم يجازيه الله النصر إما في الدنيا أو في الآخرة. أما في الدنيا والآخرة، أما في الآخرة فهو إيش؟ فائز بإذن الله عز وجل.
เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับ ก็คือว่าในขณะที่ท่านนบีอยู่ ในวัยที่อัลลอฮ์ตั้งให้เป็นนบีเนี่ยก็มียิบรีลมาใช่ไหมล่ะเสร็จแล้วก็มาสอนอย่างที่เรารู้อิกเราะห์ท่านก็ ตื่นตระหนกตกใจว่างั้นเถอะก็กลับมาเล่าให้ภรรยาฟัง เสร็จแล้วภรรยาเนี่ยก็เลยเอาไปเล่าให้กับ บุคคลคนหนึ่งซึ่งเป็นคนอาหรับเหมือนกันชื่อวารากาอิบนุโนฟัลซึ่งเป็นคริสเตียนไปแล้วเคยรับ ศาสนาเป็นคริสต์ว่างั้นเถอะ ซึ่งก็รู้คัมภีร์เก่าๆใช่ไหม เสร็จแล้ว วารากาอิบนุโนฟัลก็ถามว่าเจอยังไงแบบไหนยังไง พอท่านนบีเล่าให้ฟัง จากปาก ที่ภรรยาถามนบีแล้วไปเล่าให้ท่านวารากอฟังเนี่ยท่านบอกว่าอันนี้เป็นนามูสนามูสในที่นี้ก็หมายถึงเทพเลย เทพที่มาหานบีมูซานบีสมัยก่อน ก็หมายถึงญิบรีลนั่นแหละหมายถึงมาลาอิกาเนี่ยซึ่งไม่แปลกและใครก็ตามที่พูดง่ายๆว่าได้รับในลักษณะอย่างนี้ไม่มีใครสักคนที่ได้รับอย่างนี้ยกเว้นจะมีศัตรู โอ้ดิ มันหมายถึงว่าต่อไปจะมีภัยว่างั้นเถอะ จะได้รับการต่อต้านได้รับการกดขี่ข่มเหง เพราะนั้นมันไม่แปลกอ่ะ มันไม่แปลก เพราะนั้นถ้าใครที่เดินตามแบบอย่างนบีมันก็ต้องโดนแบบนบีนั่นแหละ เพราะนั้น บาลอหรือบาละหรือว่าการลงโทษหรือการทดสอบของอัลลอฮ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับมาตรฐานของคนยิ่งปฏิบัติได้มากยิ่งเผยแพร่ในสิ่งที่ถูกต้องยิ่งดำเนินในสิ่งที่อะไรเป็นหลักการมาก <coughs> ก็จะได้รับการ เรียกว่ารังเกียจเพราะนั้นไม่ต้องแปลกใจที่มีน้อย ไม่ต้องแปลกใจที่จนไม่ต้องแปลกใจที่อะไรถูกด่าไม่ต้องแปลกใจที่ว่าอะไรทำไมพวกเขาเยอะพวกเราน้อยทำไมโอ้โหสตังค์พวกเขามากทำไมสตังค์เราน้อย เพราะนั้นคนที่จะได้รับการทดสอบมากที่สุดก็คืออะไร บรรดานบี เพราะนั้นเมื่อเราจะรอยตามนบีมันก็ต้องได้รับการทดสอบคือเรียกซุมมัลอัมซันฟัลอัมซันใครยิ่งทำเหมือนนบีได้มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งต้องได้รับการทดสอบเพราะนั้นตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจเป็นเรื่องธรรมดามาก เป็นเรื่องที่จะต้อง รับรู้ตั้งแต่ตอนต้นเลยว่าถ้าจะเดินบนหนทางที่ถูกต้องต้อง ได้รับการทดสอบ อาจจะลำบากอาจจะเหน็ดเหนื่อยอาจจะ ยากแค้น มันผิดกับคนที่เดินบนเส้นทางที่มันโฉเกมันไม่ตรงเลย นะอาจจะสะดวกสบายในดุนยาเพราะนั้นคนเราที่ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วเนี่ย แน่นอน จะได้รับผลตอบแทนไม่โลกนี้ก็โลกหน้า แน่นอนโลกหน้าได้แน่ๆถ้าโลกนี้ไม่ได้ ใช่ไหมล่ะนั่นคือชัยชนะอันยิ่งใหญ่และสูงสวรรค์ของอัลลอฮ์